เหรียญนี้ผมซื้อเหรียญเปล่ามาหนึ่งแสนบาท
ครับ ครับ
พออาจารย์ท่านจารย์ให้เราเสร็จปุ๊บ
ครับ
มีคนเคยให้หนึ่งบาทครับ
เหรียญนี้สำหรับพระที่ห้อยบนคอเนี่ยต้องถามว่ามีประสบการณ์อะไรไหมทำไมถึงเลือกห้อยสองพระเกจินี้
ก็ ยัง ก็คืออาจจะซื้อไม่แพงครับแต่เราขายได้ทะลุเลยแพงมากอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ โอเคนี่ก็คือประสบการณ์ที่เจอนะ
ใช่ครับ
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองนะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ a m u l e t ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับวันนี้ครับวันนี้ผมมาถ่ายงานที่ เอส ซี นะครับมาถ่ายคลิปโปรโมทให้กับทาง เอส ซี แล้วก็เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านพรช่างทองนะแอบแวบเห็นพี่ท่านหนึ่งซึ่งรู้จักกันตั้งแต่สมัยผมหัดเล่นพระแรกๆเลยแล้วเขาก็ถือว่าเป็นไลฟ์สดแรกๆของประเทศไทยด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวไปดูกับห้อยไรดี อี พี นี้ว่าเขาคือใครแล้วห้อยพระอะไรครับไปสวัสดีครับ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 
อ้าวสวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
อ่านี่นะครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อบคลองตันครับ
อ่านี่นะถือว่าเป็นไลฟ์สดน่าจะเป็นยุคแรกๆของไลฟ์สดเมืองไทยตอนนั้นเลยนะครับที่ไลฟ์เกี่ยวกับพระเครื่องนะแล้วก็เมื่อก่อนตอนผมหัดเล่นพระแรกๆเนี่ยจริงๆผมก็ซื้อพระในไลฟ์สดถือว่าเป็นไลฟ์แรกๆที่ผมซื้อด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับป๊อบคลองตันไปติดตามเขาได้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ครับกับรายการห้อยไรดี อี พี นี้เป็นรายการที่เราจะมาเจาะพระบนคอครับถามว่าพี่ห้อยพระอะไรครับอ่าบนคอ
ห้อยพระอะไร
อ่า
ห้อยพระอาจารย์อดิเรกอนุตตโรวัดหนองทรายครับ
ว้าว นี่
อันนี้เขาเรียกเหรียญฉลองวิหารครับ หรือเหรียญหล่อรุ่นสองครับ
ครับกับอ่าเป็นเหรียญครับ
ครับ เนื้อสำริดครับ
เนื้อสำริดอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เหรียญถัดไปครับ
เหรียญถัดไปจะเป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้อทองคำครับหลังช้างเงินครับ
ครับ เป็นของพระอาจารย์ดิเรกเหมือนกัน
ใช่ครับของวัดหนองทรายครับของพระอาจารย์
อ๋อ โอเคแล้วอีกเหรียญหนึ่งครับ
อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นของรุ่นเหรียญรุ่นแรกครับ ของหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญครับ
ครับ
ครับ
อืมพระอาจารย์คำนวณ
เป็นใช่ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ครับ ซึ่งถือว่าจริงๆแล้ววันนี้เป็นสายตรงของทั้งสองคณาจารย์เลยป่ะฮะ
กะ
อ๋อนี่คือเหรียญที่ห้อยนะอ่ะ
แบบนั้นได้ครับ ครับผม
แล้วก็ทีนี้ครับสำหรับพระที่ห้อยบนคอเนี่ยต้องถามว่ามีประสบการณ์อะไรไหมทำไมถึงเลือกห้อยสองพระเกจินี้
ก็ ยัง หนึ่งเรานับถือ
ครับ
ศรัทธาในตัวของสองอาจารย์นี้อยู่แล้วครับ
ครับ อ่า
แล้วส่วนถามว่ามีประสบการณ์ไหมในด้านการค้าขาย
ครับอืม อ่า
ใช่ครับหนึ่งและอาจารย์ท่านเมตตาได้จารย์นางกวักให้
ครับ ครับ
ก็เกี่ยวกับค้าขายอยู่แล้วเช่นกันครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพระอาจารย์ที่จารย์สวยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
และที่สำคัญครับคำถามนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ ถ้าเลือกพระได้องค์เดียวครับ ในการออกจากบ้าน
ครับ
แล้วห้อยขึ้นคอ จะเลือกพระรุ่นไหนเกจิไหนครับ
เหรียญหล่อสำริดครับ
ต้องเหรียญนี้เลย โอ้โห
ใช่ครับ
นี่
จริงๆจะมีทองคำด้วยครับ แต่ว่าเลือกที่จะห้อยเหรียญนี้ครับคือเราคิดว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเราใน
อ๋อ อ่า นี่มัน ครับ
ด้านค้าขายอย่างที่เราบอกครับ
อืม ครับ
ใช่ครับ
เหรียญเนี้ยมีประสบการณ์อะไรที่เคยเจอแบบจังๆเลยไหม
ก็คืออย่างที่บอกว่า ผมผมยังเชื่อมั่นในเรื่องค้าขาย
ครับ ค้าขาย
ก็คืออาจจะซื้อไม่แพงครับแต่เราขายได้ทะลุเลยแพงมากอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ โอเคนี่คือประสบการณ์ที่เจอนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามครับ แต่ละเหรียญเนี่ยอยากจะให้ช่วยบอกหน่อยว่ามีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า เหรียญนี้ผมซื้อเหรียญเปล่ามาหนึ่งแสนบาท
ครับ ครับ
พออาจารย์ท่านจารย์ให้เราเสร็จปุ๊บ
ครับ
มีคนเคยให้ถึงเก้าแสนบาทครับ
เหรียญนี้มูลค่าเก้าแสน
เหรียญนี้ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ครับ ครับ แล้วก็เหรียญถัดไปครับมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
เหรียญเหรียญเหรียญถัดไปปัจจุบันเหลือประมาณสามหมื่นบาท
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นราคาซื้อขายในตลาดเนาะ
ราคาซื้อขายครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับ
อีกหนึ่งเหรียญคือของหลวงพ่อคำนวณครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
นี่คือรุ่นแรกอืมครับ
รุ่นแรกครับ ก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาทครับ ณปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อ โอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้รู้แล้วนะฮะว่าบนคอมือไลฟ์สดรุ่นแรกๆของเมืองไทยเลยที่ไลฟ์เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยเขาห้อยพระอะไรแล้วก็ห้อยแล้วดียังไงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ กับพี่ป๊อปคลองตันนะฮะนี่เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ
ครับผม
แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะพระบนคอให้นะครับว่าแต่ละท่านเขาห้อยพระอะไรแล้วดียังไงกับรายการห้อยไรดีฮะฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของพระเครื่องสุวรรณกรด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราครับ